วันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงทำไมไรเดอร์ยุคใหม่ถึงสู้ไรเดอร์ยุคเก่าไม่ได้
ทำไม มึงคิดไปเองอ่ะ
เออผมคิดไปเอง อันนี้อาจจะเป็นการรวบรวมข้อมูลจากหลายๆฝ่ายมาห้าหัวข้อด้วยกัน
อ่า กล้าครับผม
นะครับว่าเฮ้ยทำไมไรเดอร์ยุคใหม่นั้นถึงไม่มีแบบยุคเก่าอ่าเริ่มจากข้อแรกเลย
เออครับผม
ก็คือเนื้อเรื่อง
ครับผม
เนื้อเรื่องไรเดอร์ยุคใหม่เนี่ยอาจจะไม่จริงจังเท่ากับไรเดอร์ยุคเก่า
จริงหรือเปล่าผมก็ดูเนี่ยบางเรื่องมันก็มีจริงจังนะ
คือโทนเนื้อเรื่องเนี่ยยุคใหม่เนี่ยจะไม่ค่อยมีความจริงจังสักเท่าไหร่คนชาวบ้านเขาเดือดร้อนมาขอความช่วยเหลือไรเดอร์ก็ใจดีช่วยเหลือแล้วก็
ยังไง อ่า ครับ
จับได้ว่าเป็นปีศาจต่อสู้ปีศาจจบภายในตอน
อืม อืมครับ
อันนี้คือไรเดอร์ยุคใหม่ก็ทำไรเดอร์ยุคเก่าก็มีบ้างซึ่งโชวะเนี่ยเห็นจะๆเลยว่ามีทุกตอนแน่นอน
อืม อ่าครับ
นะครับอันนี้คือยุคสมัยนะครับแล้วก็โทนเรื่องคูกานี่ dark นะอากิโตะก็ dark ไฟก็ dark มันมีแบบอดีตเนี่ยว่าเขาเคยโดนฆ่าตายมาก่อน
อ่า
คีบะตอนแรกเนี่ยโดดตึกตาย dark ปะล่ะ
อ่า
เบรดอย่างเงี้ยตอนแรกคุณทิจิมาน่าเป็นบ้าเป็นบออะไรไม่รู้
อืม ครับผม
ทำลายองค์กรหักหลังชาวบ้าน
อาจจะเป็นเพราะว่าวัฒนธรรมการดูหรือเปล่าคุณมอส
เออ
เพราะว่าดูเนี่ยยุคใหม่เนี่ยมันต้องทำให้มันอาจถึงแม้ว่าเรื่องจะ dark แต่ต้อง soft ลง
เออ
เหมือนกับกาบุเนี่ยถามว่ากาบุเนี่ยมันมีส่วน
เออ
dark ไหมมันก็มีนะตรงที่ว่าจับคนเนี่ยไปทำขนมอ่ะถ้าเกิดนึกถึงความหดหู่ของคนเนี่ยเฮ้ยมึงจับคนเลยนะ
เออ เออ เออ
ไม่ไปแปลเปลี่ยนสภาพเลยนะแต่ว่าไอ้ลักษณะที่มันทำเนี่ยมันดูเหมือนกับไม่น่ากลัวสักเท่าไหร่เออเออเออ
ใช่ครับด้วยความที่มันให้เด็กดูซะส่วนใหญ่เกินไป
อ่า อ่าครับผม
อ่าเดี๋ยวเราค่อยพูดถึงกลุ่มเป้าหมายนะครับแล้วก็การขายของเนี่ย
ครับผม เออ
ก็จะมีอยู่ในเรื่องด้วยอย่างเช่นการขายของเล่นอะไรเนี่ย
อ่าใช่ฮะ นะครับผม
มันเลยทำให้เนื้อเรื่องแม่งไม่จริงจังเลยว่ะอยู่ดีแม่งก็ฟักใหม่อีกแล้ว
เออเออ อ่าใช่ใช่
มึงฟักใหม่แล้วมึงฟักใหม่แล้วแล้วพอฟักมาปุ๊บมันก็ต้องมีความเก่ง
อ่าจริงฮะ
ถูกต้องไหมปีศาจก็ต้องต่อสู้ไม่ได้
ใช่ครับผม
ซึ่งต่อให้ปีศาจเนี่ยมึงจะเก่งขนาดไหนอะถ้าเกิดพระเอกแม่งฟัก
อ่า
item มาใหม่ๆนะ
เออครับผม
มึงสู้ไม่ได้แน่นอน
ก็คือต้องแพ้เลยอ่า
ไม่เหมือนสมัยก่อนนะปีศาจ last boss นี่คือมึงรอเลยอย่างเช่นอิดากุวาเซบ้าไงต่อให้คูกะใช้ร่าง
เออ ครับผม
Amazing ใช่ไหมเพิ่งเปิดตัวมาตอนต่อไปโดนไฟคลอกตายแล้วโอ้โหเป็นไงโหดไหม
เออใช่ เออ โอ้โห เออจริงฮะ
เออเนี่ยมันโหดขนาดไหนแล้วร่าง
อ่าครับ
ultimate ไม่ใช่ว่าเอาชนะอุดากุวาเซบ้าได้ทีเดียวนะ
อ่าครับ
ก็ต้องต่อสู้กันแบบลากเลือด
คือมันสูสีมากอ่ะเออ
เออมันสูสีมากไม่ใช่แบบเอ้ยมึงกูได้ร่างใหม่มาแล้วกูชนะเลยไม่ใช่อย่างนั้นไปบัตเตอร์ฟอร์มเนี่ยนะตอนแรกๆเขามาเก่งตลอดนะเก่งเก่งเก่งตลอดผมคิดว่าเอาชนะราชันได้แต่สู้ราชันไม่ได้
อ่าครับผม เอายังไงฮะ ครับ ครับ เออ ใช่เพราะสุดท้ายก็ฆ่าราชันไม่สำเร็จเออ
เออเห็นนะมันจะมีจุดหนึ่งที่แบบว่าเออมันดูดูสมจริงดีมาดูการให้สเกลพลังที่ดูดีจริงๆ
อ่าครับผม อ่าใช่
ไม่เหมือนกับไรเดอร์ยุคใหม่ที่แบบโอ้โหมึงมาพลังเพราะ item มึงไม่ได้แบบฝึกวิชาแบบถ้าเกิดว่าโชวะเนี่ยมันจะมีแบบฝึกวิชานู่นนี่นั่น
อืม อ่าครับครับ
ถึงจะได้เก่งถึงไม่มีร่างใหม่ก็ตามแต่เขาก็มีการฝึกวิชาการฝึกฝนอย่างซูเปอร์วันเนี่ย
อ่าครับ อ่าใช่
โอกิคายะต่อสู้กับสัตว์ประหลาดแพ้มา
ใช่ครับ
ฝึกฝนตัวเอง
ใช่
แล้วก็มาต่อสู้ใหม่ชนะเออเห็นถึงความพยายามของไรเดอร์ตรงนั้นสกายเดอร์ก็ฝึกวิชาจากรุ่นพี่นะ
ครับผม ใช่ครับผม
ก็ได้แบบไอ้เปลี่ยนสีใหม่
รวมรวมพลังขึ้นมา
รวมพลังขึ้นมานะครับอันนี้คือมันความสมเหตุสมผลไม่ใช่แบบโอ้โหไอเซเบอร์นะไม่ต้องฝึกวิชาดาบอะไรเลย
อ่าครับผม อ่าฮะ
ซึ่งไอตัวของเคนซันยังอิจฉาพระเอกเลยว่ามึงเก่งมาจากไหนวะ
เอ้ยทำไมฮะ เอาล่ะ
ไอ้เหี้ยกูฝึกให้มันแทบตายไอ้สัตว์ที่ได้
เออ
item ใหม่ตลอดแล้วแม่งก็เก่งขึ้นเก่งขึ้นเก่งขึ้นเท่ากับแม่งเก่งเพราะ
โอ้โห เออ
item นะ
ใช่ใช่
ยุคใหม่แม่งเก่งเพราะ item จริงๆ
อันนี้เรื่องจริงนะ
ต่อมาคือมุกซ้ำมุกซ้ำไหมแบบบิวอย่างเงี้ยบิวแม่งสร้างโลกใหม่เอาจีโอแม่งก็สร้างโลกใหม่
อ่ะยังไงคุณมอสฮะ อืม อืม
มีตัวไหนบ้างที่สร้างโลกใหม่เซเบอร์ก็สร้างโลกใหม่เขียนโลกใหม่ขึ้นมาเขาเรียกมุกซ้ำหลายเรื่อง
เซเบอร์ อ่า ใช่ครับผม อ่าใช่ครับผมกีฟเนี่ยสร้างใหม่ประจำเลย
เหมือนกันนะครับ เออกีก็สร้างใหม่ประจำเท่ากับการสร้างโลกเนี่ยเป็นของเด็กเล่นไปเลย
เออ เออครับ
ซึ่งสมัยก่อนไม่ทำไม่ได้ขนาดนี้นะสมัยก่อนแค่ยุ่งวุ่นวายกับเมืองเดียวก็หนักหนาสากรรจ์แล้วไอ้นี่แม่งล่อสร้างโลกเลย
เออครับ อ่าใช่ครับ อืมครับผม
นะครับแล้วก็การดราม่าของเรื่องราวเนี่ย
เอายังไงครับผม
คุณแจ๊ดเรื่องซีนดราม่าซีนอารมณ์เนี่ยยุคใหม่อาจจะสู้ยุคเก่าไม่ได้เพราะยุคใหม่เนี่ยเอ้ามึงจะดราม่าไหมล่ะไอ้โฮโรบิอย่างเงี้ยอะ
ครับผม เออครับผม
โฮโรบิอยู่ดีก็คลั่งว่ะ
เออ
อาร์คแพ้แล้วก็น่าจะจบเรื่องแล้ว
อ่ะจริงฮะ
อยู่ดีกูคลั่งว่ะกูดราม่าว่ะกูแบบเฮ้ยกูโยนแม่งมาเป็นท่ามนุษย์ได้ไงวะกูก็เลยก่อปฏิวัติเลยตอนแรกอ่ะมันคลั่งเพราะประสงค์ของอาร์คอันนี้ผมเข้าใจอยู่
ใช่ อันนี้ อ่าครับ อ่าครับ
อ่ะตอนหลังมันก็ลุมก็ต่อสู้กับอาร์คนี่
ครับ
แล้วอยู่ดีมันก็มาหาแสงบอกว่าเฮ้ยหุ่นยนต์แม่งเป็นทาสมนุษย์แล้วมึงก็มาบ้าคลั่ง
อืม อ่า โอ้โห
แล้วมึงก็ฆ่าอีสูแล้วก็เละเทะไปหมดไม่ฟังใครแล้วสุดท้ายก็เฮ้ยกลับใจว่ะ
อ่าครับครับ อ่าครับ
เอาไอ้เหี้ยลูกกูก็ไม่ตาย
อ่า
อีสูก็ไม่ตายสร้างใหม่ได้เอาเหี้ยแล้วเกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้
ครับผม เออ <laughs> แล้วทำไปเพื่ออะไร
<laughs> ตรงนี้เพื่ออะไร
เออ
แต่ว่าถ้าเกิดสมัยก่อนเนี่ย
มันจริงจังอ่ะ
มันจริงจัง
อ๋อครับผม
อย่างเช่นอ่ะคูกาเนี่ยนะปีศาจฆ่าเด็กๆตายจริงๆไม่ใช่แบบอุ้ยตายแล้วฟื้นโกไดโกจริงๆยุคใหม่เนี่ยอย่างกับพระเอกอนิเมะแบบเหมือนอารุโตะเล่นมุกอีกแล้ว
เออ ครับ อ่าครับ เออ อ่าครับ
พระเอกโทรมาเงี้ยจะเขียนหนังสือเป็นคนดีเหลือเกินอิกิรีไว้อย่างเงี้ย
อ๋อ อ่ายังไงครับคุณบอลนะ
โอ้โหมึงสื่อทุกเรื่องเลยอยากช่วยทุกเรื่อง
โอ้โห เออ
ขนาดอากิริล่านะปีศาจนะฆ่าคนไปเยอะนะ
เออครับ ครับ
จะไปช่วยเขา
โอ้โห คนคนดีเหลือเกิน
คนดี แล้วตอนจบเนี่ยยอมจะเสียความทรงจำเพื่อให้จอร์จเนี่ยรู้ไงว่าพ่อเขารักอยู่
อ๋อ แล้วให้มันปรับความเข้าใจ
และจอร์จเนี่ยเย็นเรื่องดราม่าดราม่าได้สาระมาก
อ่ายังไงฮะ
หลังจากที่กีฟตายนะแทนที่จะให้เรื่องมันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับชีวิตอิกิก็ได้
เออ เออ
ให้มันลงเจาะลึกหน่อยไม่ใช่ให้ให้จอร์จแม่งมาบ้าคลั่งบ้าคลั่งแล้วก็ทืบน้องแล้วน้องแม่งสู้ไม่ได้นะเอไลท์อ่ะที่ไม่ได้ร่างใหม่อ่ะ
ครับ อ๋อ อ่า เออครับผม ครับ
สู้ไม่ได้แล้วทำไมตัวของอิกิกับไว้แม่งสู้ได้
โอ้โห เอ้า
ตกใจวะล่ะ
เออว่ะ
ผมก็ตกใจเหมือนกันเอาเฮี้ยเรื่องแค่นี้เหรอแล้วพอเราจอร์จกลับตัวกลับใจก็จบเรื่องอิกิความจำเสื่อมเพิ่มเรื่องราวไปอีก
เออครับ เอ้า อ่า โอ้โห
แล้วตอน The Movie เอ้าความจำอิกิกลับขึ้นมาไว้กลับขึ้นมาเอ้าแล้วที่เกิดขึ้นมาคือเรื่องอะไร
เออ อ๋อนะ
อย่างถ้าเกิดเรื่องบิวเนี่ยผมขอนิดนึงแล้วกัน
เออยังไงครับ
บิวตอนแรกอ่ะยอมรับเลยว่าเนื้อเรื่องมันต่อเนื่องมันเลยดูเข้มข้น
อืม อ่าครับผม
ยันจบเรื่องอ่ะแต่ว่าตอนใกล้ๆจะจบเรื่องเนี่ยเหมือนมันปณีปนอมเยอะไป
อ่า อ่าครับผม
อีโวอ่ะก็ไม่ทำสักทีไม่ทำลายโลกสักทีนึงอ่ะรอรอสบัตทอนแล้วกัน
เออ อ่า
อ่ะลีลาอีก
เออ
สร้างพอหอคอยเพื่อให้บิวเนี่ยขึ้นไปต่อสู้เขา
อ่าครับผม
ลีลาไหมนะกว่าจะฆ่าอีโวได้นะอันนี้ผมขอ spoil ก่อน
เออครับผมครับ
ก็สร้างโลกใหม่มา
ครับ
ภาค Movie New World อีโวเสือกลับมา
โอ้โห
ก็เท่ากับที่เราสู้กับอีโวไปทั้งหมดทั้งเรื่องอ่ะ
เออ
ไร้ประโยชน์เลย
อ๋อครับผมอ่ะ
อีโวเนี่ยไม่ได้กลัวพวกเซนโตะนะกลัวพี่ชายเขา
อ่าครับ เออ
ต่อมานะครับข้อที่สองหน้าตาของไรเดอร์หน้าตาของไรเดอร์แต่ละยุคแต่ละสมัยไม่เหมือนกันแล้วแต่วัฒนธรรมแล้วก็กิมมิค
เออยังไงฮะ ผมว่าก็แล้วแต่ยุคสมัยอ่ะการออกแบบมันต้องมีความแบบแตกต่าง
อ่ะคือตอนแรกมดแดงหมายหนึ่งกับหมายสองเนี่ยออกแบบมาจากมด
อ่ะอ่ะมดอะไรตั๊กแตน
เอาตะกแตน
เออ
สตันนะ
อ่าครับใช่
โอเคตะกแตน
อ่าครับผม
ซึ่งแรกๆเนี่ยก็จะมีแบบความที่มันตาโต
อ่าครับ
ตาโตซะส่วนใหญ่นะสังเกตไหมว่าไรเดอร์เนี่ยจุดเด่นของไรเดอร์คือดวงตาที่โต
อืม ตาโตแล้วก็มีเขา
อ่ะมีเขาอ่ะนี่คือไรเดอร์ถ้าเกิดมายุคเฮเซ
อืม ครับ
phase แรกเนี่ย
อ่า
คูกะก็ตาโต
อ๋อครับ
อากิโตะก็ตาโตริวคิเนี่ยก็มีตาในที่ตาโต
อ่าครับ
มันจะมาเป็นช่วงแบบฮิบิกิอะไรเงี้ยก็เกิดดราม่าขึ้นว่าเฮ้ยไรเดอร์หน้าตาแบบนี้หรือเปล่าแล้วก็กลับมาตาโตเหมือนเดิมอ่ะก็จะมีอยู่ช่วงหนึ่ง
อ๋อ เออเออ อืมครับ ครับผม ครับ
แล้วก็จะมาดราม่าดีเคทนิดหน่อยที่ไรเดอร์เริ่มเปลี่ยนไปเรื่อย
อ่า มีขีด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 อะไรไม่รู้แล้วก็สีอย่างเงี้ย
ๆเออ
เฮ้ยสีแบบนี้อ่ะเป็นพระเอกไรเดอร์อะไรเงี้ย
ถ้าเกิดโฟเซ่เอาจริงนะมันก็ตาโตอยู่
มันก็มันมีคอนเซปต์ของมันอยู่แต่แค่ดีไซน์มันดูเรียบไป
เออ
มันดูง่ายไปแค่นั้นเอง
มันดูง่ายไปเพราะว่าไรเดอร์ส่วนใหญ่เนี่ยมันเริ่มใหม่ขึ้นมันต้องมีอะไรมากกว่าเดิมไม่ใช่แบบมึงมาหัวจรวดไอ้เหี้ยง่ายเหลือเกิน
อ่าครับ ใช่ มีแค่ตาแล้วก็เขาแค่นั้น
ที่เขาดราม่าเยอะน่าจะเป็นตัวของคาเมนไรเดอร์ไก่มุก
อ่าครับใช่
ไก่มูนี่ออกแนวทีมซามูไรและผลไม้ซึ่งมันไม่เข้ากันอยู่แล้วแล้วก็หน้าตาของเขาเนี่ยเอาจริงนะเนื้อเรื่องแบกล้วนๆนะครับแล้วก็มาแบบเอ็กเซอย่างนี้
ใช่ครับผมใช่ โอ้โหครับ
โอ้เอ็กเซในหน้าตาเกมเลยนะ
เขาเรียกว่าฉีกจากหน้าตาไรเดอร์ไปเลยอ่ะ
ใช่ครับก็เลยเกิดดราม่าเยอะอะไรเงี้ยแต่ว่าเฮ้ยเนื้อเรื่อง
อืมครับผม อืม
เฮ้ยมันก็ใช้ได้นะ
ใช่เนื้อเรื่องมันแบกแบกดีไซน์
ใช่ใช่แต่ว่าถ้าเกิดว่ายุคใหม่เนี่ย
อ่า ครับผม
อ่ะก็เริ่มแล้วเริ่มเริ่มมาแบบแหวกแหวกเรื่อยๆเขาจะต้องการที่มันแหวกคือเขาคิดว่าสร้างดีไซน์ไรเดอร์ที่มันแปลกๆเนี่ย
อืม เออยังไงฮะ
คนจะมาดูเพราะว่ามันแปลกไง
เพราะว่ามันสนใจตั้งแต่ดีไซน์แล้วไงว่าเฮ้ยดีไซน์แบบนี้เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อวะคนก็เลยจะเข้ามาดูไง
เออ เออ อ่ะขอดูสักตอนหนึ่งก่อนแล้วกันแต่บางคนก็ทำดีนะอย่างรีไว้ตอนแรกๆเนี่ยก็ถือว่าเฮ้ยน่าสนใจนะเปิดน่าสนใจนะแต่หลังๆเนี่ยโอ้โหอะไรไม่รู้วกวนไปวกวนมาอีวิวเนี่ยชอบมากวนอยู่นั่นแหละ
เอออะไรอย่างเงี้ย อ่าครับใช่ อ่าจริงฮะ โอ้โห ใช่ เออ เดี๋ยวมาเดี๋ยวหายเดี๋ยวมาเดี๋ยวหาย
เดี๋ยวว่า แล้วมาเนี่ยคือจะกระทืบพระเอกเดียวไม่รู้แค้นอะไรพี่
อ่าใช่ อ่าครับ
กรี๊ดดีไหม
กรีดอ่ะกรีดเนี่ยมันมันเป็นอ่าอะไรที่มันย่อยง่ายมากกว่าเป็นการแข่งขันเกมไปแต่ละรอบและแต่ละคนก็มีอ่าเรื่องราวของตัวเองทำให้คนเนี่ยเข้าถึงง่าย
แต่ว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่ามีข้อดีเยอะเกินไปก็คงจะไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
มันก็ต้องมีข้อเสียบ้าง
มันต้องมีข้อเสียบ้าง
แน่นอนว่ากรีดเนี่ยก็จะออกแบบเอาถ้าเกิดว่าตัวละครอื่นนะไม่ใช่พระเอกก็เป็นแบบฉันจะต่อสู้เพื่อออกจากจากจากบ้าน
ใช่ เออ
มันดูง่ายเกินไปแล้วอย่างไอตัวพระรองเนี่ยก็โอ้โหมันก็โลกสวยเหลือเกิน
ใช่ครับผม อ่าครับผม
ใช่ไหมถ้าเกิดว่าแบบชินจิอย่างเงี้ย
อืม
ชินจิมันต่อสู้เพื่อหยุดมิเรอร์เวิร์ไงมันไม่อยากเห็นคนตาย
เออ อ่าครับ
คือแค่นั้นเองชินจิมันคิดแค่นี้เอง
อ่าใช่
มันก็เป็นแบบคนขี้เกียจธรรมดาคนนึงแหละแต่ว่ามันไม่อยากเห็นคนตายเฉย
อ่า อ่าครับผม
เห็นว่ายุคสมัยมันก็เปลี่ยนแล้ว
อ่าครับ
นะครับอ่ะต่อมานะครับกลุ่มเป้าหมายที่เปลี่ยนไป
ยังไงอะคุณหมอนะ
แน่นอนว่ากลุ่มเป้าหมายสมัยก่อนเนี่ยก็คือเด็กนะ
เหรอ
สมัยก่อนเนี่ยคนที่ดูไรเดอร์คือเด็กรุ่นเรานี่แหละที่ดูเกี่ยวกับเรื่องอ่านเรื่องไฟเรื่องริวคิเรื่องเบสอะไรเงี้ยเขาก็ชอบอ่าเกี่ยวกับเครื่อง
อ่าครับ อ่าครับ
item ต่าง
แต่ผู้ผู้ใหญ่คนทำงานก็เห็นมีสนใจเหมือนกันนะ
ๆแล้วเขาเขาดูอาจจะดูตามลูกเอาแล้วให้ลูกซื้อลูกดูว่าเอ้ายี่สนุกซะงั้น
อ่าครับผม อ่าอะไรเงี้ย
เฮ้ยตอนต่อไปเป็นยังไงวะเพราะไรเดอร์ยุคเก่าเนี่ยมันเหมือนจะทิ้งปมไว้ตอนท้ายเพื่อให้ดูตอนต่อไปเฮ้ยมันน่าสนใจว่ะเฮ้ยไอตัวนี้เปิดตัวมาแล้วเฮ้ยมันจะเป็นยังไงวะเขาก็เลยต้องมาดูในตอนต่อไป
มาหมดครับ ใช่ครับ ใช่ฮะ ครับ เออเออ อ่าครับผม
นะครับแล้วก็เด็กเนี่ยดูไปเรื่อยๆเนี่ย
เออ
ก็เลยชื่นชอบมาถึงยุคปัจจุบันก็เลยตามบ้างแต่ว่าถ้าเกิดโตขึ้นมีภาระหน้าที่การงานนู่นนี่นั่นก็เลยอาจจะไม่ค่อยดูอาจจะดูว่าไรเดอร์ตัวนี้โผล่มาแล้วนะ
อ่า อืม เออ อ่า อืม
ไรเดอร์ตัวใหม่มาแล้วประจำปีตัวนี้มาแล้วล่าสุดยอดเป็นยังไงอะไรเงี้ยอาจจะอัปเดตข่าวสารแต่ว่าถ้าเกิดว่าไปลงลึกเนื้อเรื่องจริงๆเนี่ยอาจจะไม่ใช่
อ่าครับ อ๋อเหรอ
นะครับเพราะว่าเขามีหน้าที่เยอะกลุ่มเป้าหมายของตัวเอกก็เลยเปลี่ยนไป
เป็นยังไงฮะคุณวัด
ก็เลยตัวแรกๆเนี่ยเขาก็กล่าวว่าจะขายผู้ใหญ่ด้วยแหละเพราะว่าผมจะอยู่ช่วงหนึ่งที่ฮิบิกิ
อ่าครับ เออ
เขาเอาดาราที่แม่บ้านชอบ
อ่าครับผม
นะครับมายัดในฮิบิกิดาราดังเพื่อจะให้แม่บ้านเนี่ยสนใจ
เออ ครับผม
เพราะถ้าเกิดว่าเด็กอาจจะมีกำลังซื้อพวกอ่าของเล่นหรือซีดีอะไรเงี้ย
อ่าครับผม
เขาก็เลยให้แม่บ้านเนี่ยดูชอบผู้ชายคนนี้เพื่อให้ไปซื้อของเล่นหรือสินค้าอะไรของเขาที่เขาขายนี่แหละ
อ่าครับ ครับ ครับผม
ยุคสมัยเปลี่ยนไปต้องเข้าใจว่าซีดีก็ขายไม่ได้
อ่าครับ ใช่
บูเลอะไรต่างๆเนี่ยรายได้อาจจะมันจะไม่ได้ละ
แล้วการฉายเนี่ยเดี๋ยวนี้มันไม่ต้องพึ่งแบบเรตติ้งแล้วไง
เออ ใช่สมัยก่อนมันครึ่งเรตติ้ง
มันต้องพึ่งเรตติ้งไง
โฆษณา
ใช่
ใช่ไหมแต่ว่ายุคสมัยใหม่เนี่ยกลายเป็นเฮ้ยเหมือนต้องของเล่นแล้วว่ะ
ก็เนี่ยมันก็เลยสอดคล้องกันเลยว่าเอ้ยทำไมสมัยก่อนในเรื่องมันเข้มข้นเพราะว่ามันต้องพึ่งเรตติ้งในการดูไงแต่สมัยเนี้ยคือพึ่งการขายของอย่างเดียว
เออ ต้องเข้าใจว่าตอนที่ผมเกริ่นคือว่ามุกซ้ำเนี่ยเห็นไหมคนเขาจับได้
เออยังไงฮะ อ่าครับผม
เหมือนเมื่อเราดูไรเดอร์เยอะเลยโอ้โหมึงซ้ำป่ะกูข้ามตอนนี้ได้ไหมเนี่ย
อ่า อ๋ออ่าครับ
วนจำเจอยู่นั่นแหละ
อืมอืม
อะไรเดอร์อีกเรื่องหนึ่งเอาที่มันก็ซ้ำวนๆไม่เข้าเส้นเรื่องสักทีหนึ่ง
ครับ อืม
ก็เท่ากับอ้าวกูไม่ดูละเปลี่ยนกลุ่มเป้าหมายเป็นเด็กเลยแล้วก็ขายของเล่นยาวๆเลย
เป็นยังไง อ๋อครับผม
ให้เด็กตื่นตาตื่นใจเกี่ยวกับ item การแปลงร่าง
อ่าครับ
เป็นอย่างนั้นไป
พอยิ่งแบบมี item มาขายของเยอะขึ้นก็น่าจะได้เงินจากการขายของเยอะขึ้นน่าจะสอดคล้องกับคนที่ติดตามสมัยก่อนบางกลุ่มด้วย
อ่ะกลุ่มเป้าหมาย
ที่ ที่เขาติดตามตั้งแต่เล็กๆพอโตขึ้นเขามีกำลังซื้อก็อาจจะมาซื้อตอนยุคหลังๆด้วย
ที่จริงกลุ่มเป้าหมายสมัยก่อนก็คือเด็กแหละแต่ว่าเด็กมันโตขึ้นแต่ผู้ใหญ่ก็ก็ชอบนะเพราะว่าพวกไรเดอร์อะไรเนี่ยถ้าเกิดว่ามันติดก็คือติดเลยนะนะครับดีไซน์สมัยก่อนยุคโชวะอะไรเงี้ยแต่ละตัวแต่ละตัวเนี่ยมันมีเอกลักษณ์ที่แตกต่างกันออกไปมันเก็บสะสมได้มันสวยงาม
อืม เด็กมันโตขึ้น อืมอืม ใช่ใช่ อืม อืม จริงจริง ครับผม
นะครับอ่ะสี่ก็คือ item การแปลงร่างคุณแจนะฮะ
ครับยังไงฮะ
สังเกตว่าตอนแรกฮอนโกไทคาชิแปลงร่างแบบเข็มขัดอยู่ดีก็งอกมา
ยังไม่มีท่าแปลงร่างเลยด้วยซ้ำครับ
แล้วแต่หลังๆนี่โอ้โหเริ่มท่าเริ่มเยอะอ่ะไม่เป็นอะไรแล้วกัน
ครับผม มันก็แค่แปลงร่างเป็นท่าๆไปเออ
แต่ว่ายุคเฮเซ phase แรกเนี่ยเริ่มมีการใช้ item เสริม
นิดๆหน่อยๆ
ในการใส่เข็มขัดเริ่มมีการใส่เพิ่มอย่างเช่นริวคิที่ใส่ตลับการ์ดลงไป
ใช่ครับผม ใช่ ใช่ครับผม
ไฟที่ใส่โทรศัพท์สมาร์ทโฟนเขาลงไป
ครับผม
เบสใส่การ์ดลงไป
อืมครับ
แบบนี้เริ่มมีเพิ่มเติมอาจจะมีแค่ชิ้นหรือสองชิ้น
อืม ใช่ครับผม
แต่ว่าถ้าเกิดยุคหลังๆเนี่ยโอ้โห item งอกเพียบเลยอ่ะอย่างไก่มูอย่างเงี้ย
โอ้โห
ใส่ปุ๊บใส่เพิ่มอีกแล้วใส่เพิ่มอีก
โอ้โห ครับผม แล้วล็อกซีนี่ก็เปลี่ยนทุกตอนเออมีงอกมาใหม่
เออใช่ ไอเทมการแปลงร่างก็บางคนบอกเฮ้ยพี่แม่งเลอะเทอะว่ะหลังๆนี่แม่งพึ่งแต่ไอเทมมากเกินไป
อ๋อ เพราะ เอ อาร์ ไอเทมใหม่โผล่มาแล้วทำให้ทุกคนอาจจะเบื่อ
เมื่อไหร่ร่างสุดยอดคือเขารอแค่ร่างสุดยอดกับอาจจะรองสุดยอด
อ่าอะไรอย่างนั้น
อะไรเงี้ยหรือว่าร่างสุดยอดพระรองอะไรเงี้ยเออเขาอาจจะรอแค่นี้หรือเปล่าถ้าเกิดไอเทมเสริมย่อยๆต่างๆอะไรเงี้ยเขาอาจจะไม่ค่อยรอเหมือนบิวเงี้ยอ่ะบิวก็ได้มีไอเทมเสริมเยอะมาก
อ่าครับผม อ่าครับ อืม อืมอ่ายังไง อ่าครับ
แทบทุกตอนเลยใช่ไหม
ใช่ครับผม
ไออ่ะแปลงร่างปุ๊บอ่ะเปลี่ยนร่างปุ๊บอ่ะต่อสู้ปีศาจชนะสแมัชจบเรื่องแต่ว่าอย่างน้อยบิวมันยังมีเส้นเรื่องมันไง
อ่า ใช่ มันมีเส้นเรื่อง
ถึงพวกสแมัชมันจะโผล่มาเนี่ย
ครับผม
ก็แค่ฆ่าเปลี่ยนไอเทมแล้วก็ฆ่าปุ๊บแล้วก็เข้าเส้นเรื่องเหมือนเดิม
เออเข้าเส้นเรื่อง
คือผมชอบบิวที่มันวกกลับมาเส้นเรื่องได้ได้โอเค
ใช่ครับ
นะครับไม่เหมือนกับไรเดอร์ตัวอื่นที่แบบวนอยู่ในเส้นเรื่องเงี้ยเหมือนซีโร่วันแข่งกับเทาเซอร์เงี้ยวนอยู่อย่างเงี้ย
เออ แข่งเสร็จแล้วก็แข่งใหม่
แข่งใหม่เพราะว่าโกงเทาเซอร์โกงกูแข่งใหม่มึงไม่ปรับแพ้ไปเลยว่ามึงโกงอ่ะ
โอ้ เออ เออเออใช่
แล้วก็ทางเทาเซอร์นี่ก็ให้พลังอาร์คให้กับพระเอกให้พระเอกเนี่ยมาฆ่าตัวเอง
ไม่รู้ทำทำเพื่ออะไร
แล้วก็พระเอกคุมร่างได้แล้วนะเทาเซอร์เทาเซอร์แพ้อีก
เออ โอ้โห
แต่ว่าไอเทมการแปลงร่างเนี่ยมีเยอะมากเลยเห็นไหมที่ผมบอกว่าซีโร่วันบ้าคลั่งแล้ว
ใช่ครับผม เออ
มีเอาดาบมาเพิ่ม
เพื่อให้หยุดการบ้าคลั่งอ๋อ
ก็คือขายของนั่นเอง
อ่าครับครับ
นะครับโอ้โหขายเยอะมากหลังๆเนี่ยเงินแค่หลักหมื่นเนี่ยหรือว่าสองหมื่นเนี่ยไม่พอนะ
ครับผม อืม ไม่พอนะ
ไม่พอสำหรับ ดี เอ็กซ์ ปัจจุบันนะ
อ่าใช่
ไม่ใช่แบบมี ซี เอ็ม อันเดียวแล้วจบแบบคูกะอันเดียวจบไม่ใช่นะ
อ่าไม่ใช่ฮะ
เออ
เออ
ห้า
อะไรฮะ
ก็คือตัวของยุคสมัยที่เปลี่ยนไปการเลือกดู
อ่าครับผม
นะครับผมต้องบอกกันเลยว่าสมัยก่อนเนี่ยเด็กๆหลายคนเนี่ยอาจจะไม่มีตัวเลือกมากนัก
อ่า
ถ้าเกิดทุกคนไม่มีซีดีก็ดูโทรทัศน์ทีวีทั่วไป
ใช่ครับ
ก็อย่างเช่นถ้าเกิดว่าตอนนี้ช่อง ไอ ที วี ช่องเก้าหรือช่องอะไรเขาฉายไรเดอร์
ใช่
สมมติว่าการ์ตูนที่เราชอบมันอยู่หลังไรเดอร์
อ่าครับอืม
แล้วก็ต้องดูไรเดอร์ก่อนก่อนที่จะไปดูนู่นอ่ะก็ทำให้เด็กคนนั้นเนี่ย
อ่าครับ เออ
อาจจะติดไรเดอร์มาเลยก็ได้เพราะเขาเคยดูไรเดอร์มาก่อน
ใช่ อ่าใช่ครับผม
อ่าก็เลยมาพูดกับเพื่อนที่เลยเอ้ยกูดูไรเดอร์ตรงนี้นะ
ใช่ครับผม
เฮ้ยกูเดี๋ยวกูไปซื้อแผ่นแล้วกันเออก็จะมีอยู่แค่นี้สมัยก่อนแต่ว่าถ้าเกิดเด็กยุคใหม่
เออจริง ใช่ครับผม เออทำไมฮะ
เมื่อไหร่ก็ตามที่มีโลกโซเชียลมา
อ่า
สิ่งเร้ามันเยอะ
อ่าเรื่องจริงฮะ
อย่างเช่นเกม
เออ
สมมติว่าคนชอบเกมเด็กที่ชอบเกมก็คือชอบเกมไปเลย
ครับผม
ถ้าเกิดเด็กที่ชอบแบบอ่ะสายหนังอ่ะอ่ะฮอลลีวูด
อ่า หนังทั่วไปเออ
หนังทั่วไปอ่ะอ่ะฮีโร่อะไรพวกนี้ฮีโร่มาเวลที่แบบดูตื่นเต้นกว่า
เออ ครับผม
ก็ชอบแนวนั้นไปเลยหรือไม่ก็แนวเกี่ยวกับคอนเทนต์ต่างๆนานา
ครับผม อ่าใช่ฮะ
ทั่วไปอะไรที่มันใช้ชีวิตประจำวันอะไรอย่างเงี้ย
อ่าครับผม
ก็เป็นอย่างนั้นไปมีส่วนน้อยจริงๆนะที่แบบชอบโทคุแบบจริงจัง
อ่าใช่ครับผม
ที่แบบเฮ้ยเด็กที่ยังดูยังเลือกจะดูสิ่งนี้อยู่
จริงฮะ
นะครับเพราะว่าบางคนเนี่ยก็บอกเลยว่าจะมีดราม่ามาเยอะมาก
อืม
มองว่าเฮ้ยไรเดอร์ไม่ปัญญาอ่อน
ถ้าเกิดเป็นมุมมองคนทั่วไปก็น่าจะคิดอย่างนี้เพราะว่าหนังไรเดอร์อะก็คือการสวมชุดแล้วก็สู้เหมือนเหมือนกับใส่ชุดมัดคอตแล้วก็สู้กันนะ
ใช่ อืม เออ
คนภายนอกมองมานะเขาจะรู้ว่าเอ้ยมันโทนมันไม่จริงจังไงแล้วก็เหมือนกับให้เด็กดูแล้วดีไซน์ก็เริ่มแบบประหลาดขึ้นไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย
อ่า เออ ประหลาดเหมือนกับเฮ้ยมันตัวตลกอ่ะมันกลายมันไม่มันไม่ใช่เท่นะมันจะกลายเป็นตัวตลกเรื่อยๆ
อ่าครับ อ่าครับครับ
คนก็เลยดูว่าเอ้ามันไรเดอร์ที่เราเคยดูสมัยเด็กมันไปก็ได้ขนาดนี้เลยเหรอ
อ่าครับ
อันนี้ผมแบบไม่ได้ว่าแบบยุคใหม่นะแต่ยุคใหม่เขาก็จะมีเส้นเรื่องของเขาไปแต่ว่าถ้าเกิดมุมมองคนภายนอกผมไปถามคนอื่นนะก็บอกเอ้านี่ไรเดอร์เหรออะไรเงี้ยอ๋อที่เขาดูสมัยเด็กมันไม่ใช่แบบนี้
อ่า มุมคนภายนอก อืม อ่าใช่ อ่าใช่
อ่านะครับ คนอาจจะดูน้อยลงเพราะว่าตัวเลือกมันเยอะเพิ่มขึ้น
ใช่ครับผม
สิ่งเร้ามันเยอะมากขึ้นเรื่อย
ใช่แต่ถ้าเกิดเทียบฝั่งญี่ปุ่นยังไงคนฝั่งญี่ปุ่นมันเป็นวัฒนธรรมไปแล้ว
ๆเออ
คนซื้อของเล่นยังไงก็ซื้อเก็บสะสมเหมือนเดิม
เออ
คนที่เคยดูก็ดูเหมือนเดิม
คือตอนนี้เนี่ยคือเขาเรียกว่าทางตัวเอกเขาอาจจะแบบส่งเสริมต่างประเทศมาก
ต่างประเทศอืม
ก็คือแบบขายของเล่นคือเขาเน้นขายของเล่นคือถ้าเกิดว่าหนังกูเรตติ้งดีหรือไม่ดีช่างแม่งอะแต่ก็ผลผลิตการขายต้องได้มาก
อ่าใช่ เออ ใช่ครับผมเพราะว่ามันก็มีบางคนนะแค่แบบว่าอยากจะเก็บสะสมให้ครบทุกตัวแต่ว่าไม่ค่อยได้ดูซีรีส์ก็มี
นะครับ อ่ะก็เหมือนเซนไตเงี้ยหุ่นยนต์ออกมาเนี่ยมันก็ขายดีตลอดเลยนะเท่ากับเซนไตเนี่ยแม่งต้องโผล่มาทุกปีคนเขารอเก็บ
เออ อ่าใช่
item
ใช่ครับผม
หุ่นยนต์
จริงฮะ
มาต่อเรียงๆกันเฮ้ยกูมีหุ่นยนต์ตัวนี้แล้วตัวนี้ตัวนี้แล้วนะเท่ากับเฮ้ยมันเป็นวัฒนธรรมการการขายที่แบบสมบูรณ์แบบเลย
อืม การขายไปแล้ว ต้องยอมรับว่าปัจจุบันเนี่ยเขาจะเน้นการขายมากกว่าเน้นเนื้อเรื่องให้มันดูสนุกตื่นเต้นเร้าใจ
เออ
การขายมันมันได้เม็ดเงินมากกว่าอันนี้ต้องยอมรับเพราะปัจจุบันอุตสาหกรรมของเล่นในในการขายตอนนี้มันกว้างกว่าแต่ก่อนเยอะมากเลยนะตอนนี้ดูดิคุณมอสมีลาย
เออใช่
ซี เอ็ม Legend อันนี้ประหยัดหน่อยแล้วก็มีลาย ดี เอ็กซ์ แบบว่าแล้วก็แต่ละอย่างนี่ก็มีแบบผลิตรุ่นนี้รุ่นนี้มาเสริม
เออ เออ
นะฮะแล้วมันก็ขายได้หมดไง
ใช่ฮะคุณแจ๊คนะโอ้โห
เออ
ก็ตามนี้แล้วกันนะครับที่เราสรุปมาห้าหัวข้อใหญ่ด้วยกัน
ครับผม อืมครับผม
นะครับว่าเฮ้ยทุกคนคิดยังไงกับไรเดอร์ตัวใหม่และยุคเก่า
ครับ อืมครับ
นะครับว่าเป็นยังไง
อ่าใช่
บอกพี่ยุคเก่าตั้งแต่ยุคไหนวะพี่
อ่าแล้วแต่คนเกิดมาถ้าเกิดว่าเป็นรุ่นพ่อเราก็ตั้งแต่ยุคโชวะเป็นเป็นเป็นรุ่นเราก็เฟสเฮเซเฟสแรก
หรือไม่ก็ยุคเฮเซ phase แรกๆเนื้อเรื่องเป็นยังไงหรือว่าเฮ้ยทำไมเราถึงเลือกดวนเก่าผมอยากจะบอกนิดนึงแล้วกัน
ใช่ อ่ายังไงฮะ
คือตอนที่ผมอาจจะลงหน้าปกที่แปลกๆไปสมมติว่าเฮ้ยพี่หน้าปกเอาคาบุโตะมาในคลิปไม่เห็นมีคาบุโตะเลย
เออครับผม
เอาจริงนะถ้าเกิดผมลงไรเดอร์ยุคใหม่ลงไปอ่ะ
เออ
แม่งไม่คลิกมาดูเลยนะเพราะบางคนเนี่ยอาจจะไม่รู้จักเฮ้ยผมไม่รู้จักตัวนี้ผมก็ไม่ดู
อ่าใช่ใช่ เออครับผม
เพราะผมจะดูตัวที่ผมเคยดูมาแล้ว
ใช่ครับ
นะครับอย่างเช่นอ่ะมีอะไรบ้างดังๆ
ก็อย่างเช่นเนี่ยมีคูกะริวคิไฟเบสคาบุโตะ
อาจจะมีแบบโอ๊ตเล็กๆน้อยๆเลยหรือว่าถ้าเกิดมีกระแสแบบเอ้ยยี่สิบปีสิบปีอะไรเงี้ยอ่ะ
ใช่ครับ เอออะไรเงี้ย
อาจจะมีบ้างเล็กๆน้อยๆก็
ใช่ครับผมใช่ฮะ
แค่แค่ช่วงเวลาถ้าเกิดกระแสดับก็คือดับเลยนะ
จริงฮะ
เอออ่ะตามนี้นะครับคุณแจนฮะ
เออ อ่าครับผมอ่ะถ้าเกิดทุกคนมีความคิดเห็นอะไรก็พิมพ์มานะ
ครับ
และเราก็จะขายเสื้ออีกเช่นเคยนะ
หนังแมวนะครับตัวละสามร้อยบาทส่งฟรีกันไปด้านหลังเขียนว่าหนังแมวสวยๆงามๆแบบนี้ด้านหน้าเขียนว่าโลโก้โฟฟันสตูดิโอนะครับอันนี้เนี่ยไม่เคยลอก
ครับผม อืม
นะครับผมขูดเลยดูเสียงไหม
อืมเออใช่
ไม่ลอก ข้างหลัง ไม่ลอกนะครับตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้อันนี้ก็เช่นเดียวกัน
อ่าครับ ครับ ครับผม
นะครับ
นี่นะหนังหมีสี่ร้อยบาทนะฮะใน
อ่า
Limited Edition นะ
ครับ
สั่งซื้อได้นะครับผมอ่าที่เพจนะ
อ่า อ่า
ทั้งโฟฟันแล้วก็มูวี่ด็อกนะ
ครับ
นะฮะอยากสั่งง่ายๆก็โฟฟันดีกว่านะครับมูวี่ด็อกก็ยิ่งไม่มีใครตอบนะครับผม
<laughs>
หรือนี่เลยช่องทางอื่นของ Youtube
อ่าสมัครสมาชิกนะครับอ่าเดือนละห้าสิบบาทต่อเดือนได้ที่ Movie Doc Youtube
อ่าใช่
Membership
ครับผม
หรือว่ากดจอยกันมาได้นะครับแล้วก็ได้ลิงก์
อ่าครับ
Discord ไปแล้วก็ไปคุยกับน้องรักน้องๆทุกคนที่อยู่ในนั้นเขาเรียกจริงใจมากๆ
ครับหรือไม่ก็มอสแจ๊สทีวีนะสรุปเรื่องราวโทคุแบบย่อยง่ายจริงจังนะฮะก็ไปติดตามดูกันได้นะฮะ
ครับ
ติดตามทุกช่องทางด้วยวันนี้ไม่มีอะไรจะฝากแล้วฮะ
ขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ
ครับครับ
วู้ฮู้
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่มึงพูดมากไปทำเองไหมเฮ้ย
กูทำกูทำอะไรหนังหมาไปดูด้วย
มึง มึงมึงมันคนยุคเก่าฮะมึงมันคนยุคเก่าไม่เปิดรับอ่ะ
มันมีดราม่าไงมันมีดราม่าไง
อ่า เกาะไปเรื่อยครับ